โอเคก็กราบสวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์ไทย หกสี่สาม นั่นเองครับผมก็ขออภัยนะผมนะที่ผมไม่ได้ ลงคลิปอ่าเมื่อวานนะครับมันดันลงคลิปวันนี้ก็เป็นสามวันเนาะโอ้โห คือช่วงนี้ผมค่อนข้างที่จะเบื่อนะครับเพราะว่า อ่าตัวของ กิจกรรมเนี่ยมันไม่มีนะครับต้องขออภัยจริงที่ผมอาจจะลงคลิปช้านะครับนะ ก็ความจริงผมจะลงคลิปสองวันละคลิปแหละแต่ว่าก็อย่างที่ผมบอกครับว่า นั่นแหละครับเบื่อนะครับผมขออภัยทุกคนจริงๆนะถ้าผม ลงคลิปช้านะครับผมนะ โอเค ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมครับผมก็แค่มาบอกว่าเออผมลงคลิปช้าแล้วก็อัปเดตตัวของเกมนะผมนะ ว่าตอนนี้มีอะไรบ้างนะผมก็ กิจกรรมตอนนี้ก็เท่าที่ผมดูเนี่ยก็ไม่มีอะไรนะผมนะ แต่ที่รู้ก็คือตอนนี้มันเพิ่มเจ้านี่ขึ้นมาผมอ่ะก็มีไอตัวนี้นะผมนะ แต่ว่าก็มานะผมนะแล้วก็มี อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่า rate up อ่าใช่ใช่ใช่นี่ rate up หมาฟ้าบ้านแมนนะครับ อ่าถ้าจำไม่ผิดเนี่ย rate up นะมีหมาฟ้าบ้านแมนนะครับมีมินูซ่ามีบัวลอสนะครับผมแล้วก็มี เอ่ออีกสองตัวนะผมผมจำไม่ได้แล้วครับก็ใครจำได้ก็บอกแล้วกันนะครับ <coughs> ผมลืมนะ <coughs> ไว้เจ็บคอ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าตอนนี้อันดับของผมเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะครับ โอเคอันดับของผมตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะผมนะก็โอเคก็ขึ้นมาเยอะพอสมควรแต่น่าจะร่วงตอนเย็นๆนะครับผมนะ ผ่านด่านอยู่ที่สามร้อยแปดสิบสองนะครับ แล้วก็ตัวละครสุดแกร่งอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ กิลตอนนี้ก็ผมนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะครับผมนะอีกแล้วนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าผมอาจจะชอบชื่อนี้แหละดูทรงนะฮะ ก็อยู่อันดับที่สิบสองเหมือนเดิมเลยนะครับผมนะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาเปิด ตัวของตัวแดงสักเล็กน้อยนะผมนะเพราะว่า ผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำ quest ไง เพราะว่าผมเนี่ยจะเอาตัวของอาวุธของ อ่าวัคซีนแมนนะครับผมนะ ความจริงผมไม่ได้สนใจอาวุธกับตัวละครหรอกนะที่ผมสนใจก็คือ อ่าหินพัฒนามากกว่าครับเพราะว่าตอนที่ผมขาดหินพัฒนา พอสมควรเลยผมผมขาดตัวของหินฮีโร่เนี่ยจำนวนสามก้อน ถ้าผมมาเปิดตรงนี้ก็จะเป็นสองก้อนแสดงว่าผมขาดอีกหนึ่งก้อนเดี๋ยวอนาคตเนี่ยอ่าเห็นได้ข่าวว่ามันจะมีตัวของกิจกรรมโซนิกนะผมนะไม่ใช่โซนิกพูดผิดกิจกรรมแฟลชประกายแสงเข้ามาแล้วผมก็ ผมก็น่าจะเอาตัวนั้นนะผมนะแล้วก็อีกเรื่องนึงคืออ่ากิจกรรม อ่าอะไรนะแฟลชประกายแสงนะถามว่าเรียกอะไรนะครับเดี๋ยวผม จะอธิบายในคลิปนี้ด้วยเลยแล้วกันนะผมนะแต่ก่อนที่อธิบายหรืออะไรเนี่ยผมขอ อนุญาตสุ่มก่อนละกันนะผมนะเพราะว่าเดี๋ยวเอาตัวของหมาฟ้าบ้านแมนที่เพิ่ม rate up นะผมนะเพิ่งเพิ่มเลยนะ ก็ความจริงผมจะซื้อตัวดำมาแหละแต่ไม่เป็นไรครับผมที่ผมซื้อเพราะว่าผมต้องการเอ่อเศษนะผมนะ โอเคแล้วก็ซื้อในนี้เลยนะครับผมนะคุ้มๆเลยนะ อ่าซื้อในนี้เลยนะครับอืม โอเค มา เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเราจะได้ไหมเดี๋ยวเราสุ่มธรรมดาก่อนนะครับ เหมือนเดิมเลยเราใช้สูตรเดิมของเราเลยนะครับ โอเค อันนี้เปิดธรรมดาไม่ต้องเปิดสูตรนะครับ โอเค เราจะได้อะไรกันนะครับมาดูกันครับกดข้ามได้เลยครับผม เพราะมันไม่มีอะไร เฮ้ย ออกมาเฉยการควบคุม ถือเป็นกิจกรรมฉันรู้สึกดีมากๆอะว่าอะไรอ่ะ เอ้ยเมลสกาดนะครับผมมีแล้วนะ เชียเมลสกาดมาวันในตัวแบบธรรมดานะผมเย็ดเค เฮ้ยถือว่าดีนะผมเพราะว่าโดยปกติเนี่ยตัวธรรมดาเนี่ย มันไม่ค่อยออกนะครับตัวของ เอ เอส อาร์ เอส อาร์ นะผมนะการที่เอาเมลสกาดออกมาถือว่าเป็น งามเลิศงามดีนะผม <coughs> โอ้ยไอเลยกู ดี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 ถึงจะเป็นตัวละครเกลือนะครับแต่ว่า ผมว่ามันก็ไม่ได้แย่นะครับมา เราจะได้มาฟอร์บ้านแมนหรือเปล่ามาดูกัน มาฟอร์บ้านแมนนี่ถามว่าผมเอาไปทำอะไรก็ไป buff ลูกไฟครับแล้วก็บล็อกลูกไฟในตัวผมก็ประมาณนั้นแหละครับ คงไม่มีอะไร เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ โอเคก็ค้างอยู่นะครับแต่ก็ไม่ได้ค้างมากผมว่าน่าจะไม่ได้นะครับไม่เป็นไรครับ อ่ะส่งไป ได้เลย โอเคไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ปกตินะครับเรทเราเพิ่งเข้าเนาะ อะไรเขาบอกพี่ทำไมพี่ตั๋วม่วงเยอะจังอ๋อเก็บดองไว้ครับผมดองไว้ ดองกิจกรรมต่างๆนั่นแหละครับไม่มีอะไร โอเค เดี๋ยวตรงนี้ผมต้องไปเก็บจากตรงนี้นะครับผม นี่ ก็เอาลูกกวาดนะครับ อ๋ออันนี้ไม่ทันมาไม่เป็นไรเนาะ เอ่อผมกะว่าผมจะเอามาแลกตรงนี้นะครับนี่นี่นี่แลกได้อีกหนึ่งใบ วันนี้น่าจะแลกได้ครับผมถึงนะครับสามใบตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวผมไป ซื้ออ่าตัวของตัวแดงอีกนิดหน่อยนะครับทีนี้ก็ เราก็จะได้เป็นอาวุธนะผมนะของ อ่าตัวละครสี่ตัวตรงนี้ครับสี่ถึงห้าตัว อ่าหนึ่ง สองสามสี่อ่าประมาณนี้นะครับผมนะ ผมไม่อยากใช้เพชรเปลืองเยอะเกินนะเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปซื้อตัวดำนะครับนี่นะ อย่าลืมซื้อตัวดำให้ครบด้วยนะครับนะ ตอนนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนว่าตอนนี้ตัวดำผมมีเท่าไหร่ ผมมีอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ใบนะครับ แล้วก็ตัวอาวุธอีกยี่สิบสองใบนะครับ เดี๋ยวตัวอาวุธที่ต้องซื้อเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวเราต้องเอาโซนิกนะผมนะ แล้วก็อ่ากาโร่ด้วย น่าจะเอาตอน return นะผมนะ ไม่รู้ทันหรือเปล่านะ ถ้าทันก็โอเค แต่ถ้าไม่ทันก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไปเอาตัวใหม่เลย กาโร่ก็ คงมายืนสะท้อนเฉยๆครับ ไม่มีอะไรเนาะ อืม โอเค เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องกิจกรรม อ่า ตัวของ อ่า แฟลช แฟลชประกายแสงที่กำลังจะเข้ามาดีกว่า ว่าเราควรจะเลือกตัวอะไร ระหว่างสามตัวละครนะผมนะ อ่า ก็มันน่าจะรีบตาม meta เซิร์ฟจีนไว ไวเกินนะผมนะ อ่ะ กิจกรรมของแฟลชประกายแสงมีตัวอะไรบ้างแน่นอนครับ แฟลชประกายแสงครับผม แล้วก็ อ่า ราชาใต้ดินครับ อืม แล้วก็อีกตัวหนึ่งเมทัลไนท์ครับ อ่ะ ประมาณนี้ อ่า เริ่มจากแฟลชประกายแสงก่อนแล้วกันนะครับ แฟลชประกายแสงนี่ผมว่า อืม มันแล้วแต่ความชอบนะผมนะ เพราะว่าเดี๋ยวอนาคตเนี่ยโซนิกมันก็จะเข้ามาแล้วเนาะ ส่วนใครที่จะเรียกแฟลชเนี่ยก็ผมว่ามันก็แล้วแต่ความชอบแล้วกันใช้คำนี้นะครับ ถ้าคุณชอบคุณก็จัด ถ้าคุณเฉยๆก็ไม่ต้องจัดนะผม เพราะว่าตัวของความสามารถของมันเนี่ยก็คือมันเนี่ยจะเพิ่ม speed ให้กับแถวอะไรแถวเดียวกันใช่ไหมครับ ก็คือเป็นแถวนอนก็คือสองตัวนะผม สมมติมันอยู่ข้างหน้า มันก็ boost ให้ตัวข้างหลัง ถ้ามันอยู่ข้างหลังมันก็จะ boost ข้างหน้าแทน เข้าใจไหม มันเป็นแถวนอนนะผมนะ <coughs> ซึ่ง speed ของมันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ แล้วก็โจมตีฝั่งตรงข้ามทั้งหมดนะผมจำนวน ห้า ครั้งนะ สร้าง damage หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หักพลังงานฝั่งตรงข้ามหนึ่งลุกไฟด้วยนะครับ นี่ประมาณนี้เนาะ ส่วน skill อ่า passive ติดตัวนะผมนะ อ่า เริ่มต้นต่อสู้เนี่ยจะได้รับสถานะ อ่า กำนันเพิ่มความเร็วนะผมนะ เมื่อตัวละครใดๆ อ่า เคลื่อนที่นะผมจะทำการลบอะไรวะ ลบเอฟเฟกต์เพิ่มความเร็วปกติของศัตรูนะผมนะ ซึ่งความเร็วปกตินี่คือยังไง ก็ ก็ควรจะเป็นความเร็วแบบว่าทั่วไปละมั้งครับ ประมาณนั้นนะเนาะ อืม เนี่ยมันบอกอย่างนี้เพิ่มความเร็วก็คือเพิ่มความเร็วให้ตัวเอง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า แต่หากความเร็วเป้าหมายต่ำกว่าตัวเองเนี่ยจะทำดามอะไรโบนัส damage เท่ากับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีต่อเป้าหมายนะครับ เอาง่ายคือถ้ามันเร็วกว่ามันก็ตีแรงขึ้นนะครับ อ่ะ ส่วน skill ปลุกตื่นก็มีแค่อะไรเนี่ย เมื่อเริ่มต้นต่อสู้นะครับ ตัวเองเนี่ยจะได้รับ เจ็ดสิบ หลบ damage ถาวรนะครับ เมื่อตัวละครใดๆเนี่ยเคลื่อนที่นะผมนะ หรือเมื่ออ่าแฟลชประกายแสงเนี่ยปล่อย ปล่อยหลบหลีกนะผมนะ ก็คือโดนหลบหลีกนั่นแหละ จะสร้าง damage แก่ศัตรูทั้งหมดแบบสุ่มหนึ่งตัวนะผม ก็คือ ถ้าแฟดเนี่ยมันหลบได้นะครับ หรือว่าตัวละครไหนมันเคลื่อนไหวหรืออะไรก็ตามเนี่ย มันจะโดนสุ่ม damage เป็นโบนัสนะผมก็ถ้าให้พูดง่ายคือมันก็เหมือนเป็น damage ต่อเนื่องนะครับนะประมาณนั้นเนาะเนี่ยที่ไม่ได้เกิดขึ้นเอฟเฟกต์ไม่ย่อท้อด้วย สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมนะ damage โบนัสนะผมนะนี่แบบนี้นะทุกรอบเกิดเพียงแค่สามครั้งนะครับ อ่าแล้วก็หลบ damage นี่หลบอะไรได้บ้างก็ damage โดยตรงนะครับโบนัส damage ครับพลังสะสมแล้วผมก็คืออ่าพลังงานทัศมกิครับผม แล้วก็ damage กระหน่ำครับแล้วก็มันจะกลายเป็นหนึ่งแต้มนะถ้าหลบได้นะ เจ็ดสิบนี่ก็ถือว่าหลบเยอะอยู่นะก็ใครที่ชอบตัวของแฟลชประกายแสงก็ อ่าก็แล้วแต่แล้วกันนะผมผมขอไปแสดงความคิดเห็นแล้วกันแต่ถ้าถ้าอ่าแนะนำจริงๆก็ไม่ควรปั้นนะเนาะเพราะว่าตัวมันเล่นไม่ได้เนาะแต่ถ้าใครชอบก็ ง่ายครับนะชอบก็จัดแค่นั้นเองนะครับผมนะ อ่ะตัวต่อไปครับผมนะตัวต่อไปเนี่ย อ่าเป็นตัวที่ผมก็แนะนำเหมือนกันครับซึ่งตัวแฟดเนี่ยถามว่าแนะนำไหมก็แนะนำเฉพาะคนที่ พี พี นะผมนะแต่ผมไม่ค่อยแนะนำให้มันไปลงด่านเท่าไหร่อ่ะ ถ้าเรื่อง พี พี เนี่ยผมว่ามันโอเคอยู่นะแต่ถ้าเรื่องเอ่อ พี วี อี เนี่ยผมว่ามันก็มันก็โอเคแหละเพราะมันตีหมูใช่ไหมผมมันผมว่ามันแล้วแต่คนแล้วกัน นะครับอ่ะตัวต่อไปแล้วกันนะผมนะพูดพูดทำไมวะเมื่อกี้เอาไม่เป็นไรถือว่าให้ข้อมูลเพิ่มแล้วกันเพราะกำลังพูดถึงตัวของประโยชน์มันไงอ่ะต่อไปก็เป็นราชาใต้ดินนะผมนะอ่ะราชาใต้ดินเนี่ยมันเก่งยังไงดียังไง อ่าราชาใต้ดินเนี่ยข้อดีของมันก็คือมันโจมตีหมูแล้วมันติดอ่าพวกแบบ กำหน่ำไฟครับผมมันก็ไม่ใช่กำหน่ำไฟเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนเป็น damage ต่อเนื่องที่เป็น อะไรไฟอะครับผมไม่รู้ผมผมต้องพูดยังไงเนาะ อ่าให้ทุกคนเข้าใจมันก็เหมือนก็คืออ่า มันมันเหมือนคล้ายๆกัดก่อนอะแต่ว่าเป็นไฟอะครับเออประมาณนั้นผมโจมตีแบบว่าทั้งทั้งตี้เลยนะผมโจมตีหมูนะแต่ว่ามันก็จะมีโอกาสอยู่เท่าไหร่วะมันมีบอกไหมเนี่ย ไม่มีบอกด้วยนะผมนะก็คือมันจะมีโอกาสติดนะผมนะที่เป็นกระหน่ำไฟนะผมนะฝั่งตรงข้ามเนี่ยซึ่งโอกาสติดเนี่ยถามว่ามันเยอะไหมเอ่อในนี้มันไม่มีบอกนะครับแต่เท่าที่ผมเคยเล่นมาเนี่ยอ่าถ้าฝั่งตรงข้ามมันหลบได้ก็คือมันไม่ติดอ่ะเข้าใจไหมเออ นะครับอ่าแล้วก็ skill ติดตัวมีอะไรบ้าง skill ติดตัวก็ไม่มีอะไรครับ อ่าเริ่มต้นต่อสู้เนี่ยจะได้รับกำอ่าอะไรนะ ชำนาญคุ้มกายนะผมนะอืมด้วย แปดร้อย เปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะผมนะก็คือเพิ่มเม็ด gem ให้ตัวเองนั่นแหละครับอืม แล้วก็อ่ารู้สึกว่ามันจะไม่มีอะไรตรงนี้นะเออไม่มีอะไรดีกว่าฮะแค่นี้เองเหรอเพิ่งอ่านนะเนี่ย <laughs> มีแค่นี้ โอเคไม่มีก็ไม่เป็นไรไป ต่อไปอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับนี่เมื่ออ่าเคลื่อนที่มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โจมตีเป้าหมายกระหน่ำไฟเออนี่นี่นี่ใช่แล้วผมนี่มันคือกระหน่ำไฟครับอ๋อมันมันอยู่ตรง passive มันนี่เองอ่ะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมนะที่จะทำให้เป้าหมายเนี่ยโดนกระหน่ำไฟครับผมเนี่ยการดูดซับ damage ของกระหน่ำไฟเนี่ยที่ศัตรูได้รับเนี่ยจะช่วยฟื้นฟู อ่าอะไรนะ ไอ้อะไรว่าชำนาญไฟหรือเปล่าวะกวานกวานมั่วอีกแล้วไอ้เหี้ย <coughs> กายให้กับตัวเองเออนี่ อะไรวะมันจะ damage เท่าไหร่ร้อยห้าสิบเออไอ้เหี้ยผมผมอาจจะเอือๆนะครับผมผมเพิ่งตื่นนะครับตอนนี้มัน เวลาประมาณตีห้านะครับผมผมถ้าผมอ่านผิดเลยผมขอโทษทุกคนจริงๆนะเพราะว่าผมแม่งเอ๋อเว้ยเออนะครับ นะซึ่งไอ ไอตัวของ <coughs> damage ไฟตัวนี้เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผม damage ต่อเนื่องของพลังโจมตีเมื่อครบสามครั้งนะก็จะหายไปหากตัวละครใดๆเคลื่อนที่ก็จะย้ายไปหาเป้าหมายตัวอื่นถ้าพูดง่ายๆคือถ้าไอ้เหี้ยนี่มันตายเนี่ยสมมติว่าผมผมทำฝั่งตรงข้ามเนี่ยติดกระหน่ำอ่าติดไอ้ตัวของชำนาญไฟแล้วผมนะปุ๊บเนี่ย พอมันโดนปุ๊บน่ะไอ้เหี้ยนั้นตายปุ๊บไอ้ไฟตัวนี้มันจะไปโดนตัวอื่นต่อเข้าใจไหมครับอ่าแต่ถ้าสมมติว่าโดนไปแล้วสามครั้งแต่ยังแต่ตัวมันยังไม่ตายเนี่ยไฟตัวเนี้ย มันก็จะหายแทนนะครับผมนะตัวนี้เก่งยังไงหนึ่งเลยคือมันเป็นตัวที่สามารถเอาไป combo อย่างเช่น อ่าตัวของวัคซีนแมนร่างหนึ่งโจซีร่างหนึ่งนะครับหรือว่าจะเป็น อ่าโกริบาสร่าง เอส เอส อาร์ บวกหรือว่าจะเป็นอ่าราชาเจลึก เอส เอส อาร์ บวกก็ combo ได้ครับผมนะซึ่งมันจะเป็น damage ต่อเมื่อต่อเนื่องที่โคตรจะแรงนะครับแล้วก็เพิ่มค่าเม็ด gem ให้มันนะผมนะซึ่งจำนวนเยอะสุดก็คือสิบห้าเม็ดนะผมนะ ก็ถามว่าเป็นตัวที่เก่งยังไงหนึ่งเลยคือมันสามารถ พี วี พี ได้เคลียร์ด่านนี่คือดีมากครับผมถ้าเป็น พี วี อี ยังไงก็ดีกว่าครับตัวนี้นี่เหมาะสำหรับคนที่ แบบว่าอยากเอาแบบเคลียร์ด่านมากกว่านะครับตัวนี้ผมผมว่าถ้า พี พี มันเล่นได้ไหมมันเล่นได้เว้ย พี พี มันเล่นได้ครับแต่ว่าคุณก็รู้ว่า พี พี เนี่ยพอนานๆไปเนี่ยมันก็จะเจอตัว ยู อาร์ ตัวเบต้าใหม่ใช่ไหม มันเลยอาจจะเล่นไม่ค่อยได้ในช่วงนั้นนะผมนะซึ่งคุณไม่ต้องน้อยใจไปถ้าคุณเลือกตัวนี้ไปแล้วนะผมเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็ยังเก่งในด้านของ พี วี อี ก็คือพวกแบบกิจกรรมผ่านด่านที่มันแบบว่าโจมตีเยอะๆนะผมนะเอ่อเคลียร์ quest อะไรเงี้ยผมว่าตัวนี้เป็นตัวอีกทางเลือกหนึ่งที่ ควรจะติดติดเอาไว้ใน ไอ ดี นะผมนะเพราะว่าอ่าทุกคนต้องเข้าใจว่ามันไม่ใช่แค่ พี วี อี เอ้ยมันไม่ใช่แค่ พี วี พี อย่างเดียวที่เราต้องเล่นนะผมเราก็ต้องเล่น พี วี อี ด้วยแล้วก็ต้องเล่นกิจกรรมด้วยนะผมผมว่าการที่เรามี ตัวของกระหน่ำไฟเนี่ยแล้วก็เอ้ยไม่ใช่กระหน่ำไฟเขาเรียกชำนาญไฟป่ะวะไอ้เหี้ยกูเอาอีกแล้วไอ้เหี้ยอีกแล้ว เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า ไฟ มันเรียกว่าไฟอะไรวะ ไอ้เหี้ย ถ้าใครรู้บอกผมทีนะ ผม ผมลืมจริงๆว่าผมขอโทษป่ะ เอาเป็นว่ามันก็ติดไฟนั่นแหละ เออ มัน มันติด damage ต่อเนื่องอ่ะ เออ นั่นแหละครับ ซึ่งมันจะเพิ่มค่าแม่นยำให้มันเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะอึดขึ้นใช่ไหม มันเอาง่ายคือมันเป็นตัวทั้งอึดแล้วก็แรงในตัวนะผมนะ ผมว่ามันประโยชน์มันเยอะเนาะ ก็ถ้าใครไม่มี จี โฟร์ นะครับ ก็แนะนำว่าเอาตัวนี้ไปนะครับ เอาไปเคลียร์ด่านเนาะ อ่า อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับผม อ่า ตัวต่อไปเนี่ยหลายคนน่าจะ อ่า เลือกตัวนี้กันเยอะนะผมนะ เพราะเป็นตัวละครที่ผมว่าในสาย เอ่อ ฮีโร่เนี่ย ยังไม่มีตัวล้าง stun เลยนะครับผม นั่นก็คือเมทัลไนท์นะผมนะ อ่า ทำเมทัลไนท์เนี่ย ทำไมถึงหลายคนถึงเลือกเยอะนะผม อ่า เดี๋ยวเราไปดู ตัวละครของมันดีกว่าครับผม เรื่อง อ่า เรื่องของความสามารถเนาะ อืม โอเค เดี๋ยวความสามารถของ ตัวของ อ่า อะไรเมทัลไนท์นะผมนะ อ่า สร้างความเสียหายเนี่ย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมของพลังโจมตีนะผม กับศัตรูทั้งทีมนะครับผมนะ โจมตีต่อเนื่อง ห้า ครั้งครับ เมื่อเป้าหมายเนี่ยมีมากกว่า สาม ทุกเป้าหมายที่เพิ่มขึ้นจะเพิ่มพลังโจมตี หนึ่งร้อย นะผมนะ มันมีแบบ ห้า รอบเลยนะ ห้า รอบแรกเนี่ยมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป้าหมายหลักเนี่ยและศัตรูแถวเดียวกันเนี่ยจะติดสถานะ อ่า อะไรนะ อ๋อ สตันนะผม หนึ่งรอบนะครับ อ่า เคลื่อน เคลื่อนไหวไม่ได้และลดพลังโจมตีอย่างถาวรสะ ฮะ กูเพิ่ง กูเพิ่งอ่านจริงเหรอ โอ้โห ลด ลดพลังโจมตีอย่างถาวร สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถสตันได้สูงสุด สี่ ตัวนะผมในครั้งเดียวนะครับ เอาง่ายคือถ้าเองมีตัวของไลแอนตินะครับ ตัวนี้ก็แนะนำนะครับว่า เอา เอาไป combo ได้ กูเพิ่งรู้ว่าการที่มัน อ่า stun ฝั่งตรงข้ามเนี่ย ตัวนี้มันลด damage ถาวร สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ด้วยนะ เย็ดเคโตแม่งน่าเกลียดจัดนะผมนะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับผมนะ แล้วก็เป็นสายเทคนิคด้วยนะครับ ก็ ลองพิจารณาดูแล้วกันนะว่าควรจะเอาไหมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับผม เรื่องของ skill ตัวผมเมื่อเริ่มการต่อสู้และเพื่อนในทีมเนี่ย โดยรอบนะผมได้รับภูมิคุ้มกันกัดกร่อนนะครับ แล้วก็ ชำนาญกัดกร่อนนะผมนะใช่ไหมเออ ต่อเนื่อง ห้ารอบนะผมเพิ่มค่า เอช พี ถาวรให้กับตัวเอง เอาง่ายคือ มันทำฝั่งตรงข้ามเนี่ย มัน มันกัดกร่อนเราไม่ได้นะผมนะ เออ โอ้โห นี่ นี่คือตัวนี้นี่เอา เอาไว้ฆ่าไอ้สองตัวนี้โดยเฉพาะเลยนะผมนะ ก็คือทางด้านของโกริบาสนะครับ แล้วก็มีเป็นราชาทีเลลึกนะ ที่เอามาฆ่าโดยเฉพาะเลยนะ เพราะว่าในช่วงนั้นน่ะ สองตัวนี้มันโคตรเบต้าจริงๆนะครับ แม่เอามาจัดการโดยเฉพาะเลยนะ อืม แถมต่อเนื่องห้ารอบด้วยนะ โอ้โห ใครที่มีแบบตัวของราชาทีลึกหรือว่าโกริบาสนะครับ คือมึง มึงจบเลย ไอ้เคียนี่อยู่ในทีมคือจบเลยนะผมนะ <coughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาดู passive ปลุกตื่นดีกว่า อันนี้น่าจะหลายคนน่าจะสนใจนะครับ เมื่อเริ่มต่อสู้เนี่ยตัวเองเนี่ยจะได้รับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลบ damage ทันที และจะทำให้เป้า อ่าทำให้ฝั่งตรงข้ามไม่ใช่เป้าหมายนะผมอ่านผิดเมื่อกี้ และทำให้ฝั่งตรงข้ามทั้งหมดนะผมศัตรูทั้งหมดเลยนะ อ่าติดเอฟเฟกต์โจมตี ร่วมกันนะผมเป็นโมฆะนะผมต่อเนื่องทั้งสนามต่อสู้ ถ้าให้พูดง่ายๆก็คือฝั่งตรงข้ามมันไล่โจมตีไม่ได้นั่นเองนะผมไล่โจมตีรวมเนาะก็คือสมมติว่าผมมีอ่ะไม่ต้องมีหรอกกูมีอยู่แล้วนั่นก็คือตัวของราชาทีลึกใช่ไหม ซึ่งราชาทีลึกเนี่ยเวลามันไล่ ulti อ่ะมันก็จะเอาตัวข้างๆมาไปด้วยอย่างเช่นสมมติผมใส่เป็นโซนิกโซนิกก็จะไล่ไอตัวราชาทีลึกก็จะไล่แต่ถ้ามีตัวนี้อยู่อ่ะเปิดปุ๊บนะเข้าสนามปุ๊บมันจะไล่ ulti ไม่ได้เว้ยใช่ครับมันจะไล่ ulti ไม่ได้ตัวนี้เอามาจัดการอะไรครับหนึ่งเอามาจัดการพวกที่มันชอบกัดก่อนครับสองเอามาจัดการพวกที่มันชอบไล่ครับแต่ถามว่ามันสามารถป้องกัน อ่าตัวของ คิงได้ไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าว่ามันกันได้ไหมผมว่าน่าจะกันได้หรอมั้งไม่รู้นะอันนี้ผมไม่รู้แต่ตัวมันเนี่ยมันบอกว่าห้ามโจมตีรวมเนาะก็อาจจะกันได้ก็ได้นะผมก็ลองไปศึกษาดูแล้วกันนะครับผมเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่สิ่งที่หลายคนสนใจก็คือหนึ่งคือมันโจมตีมันโจมตีหมู่นะครับแล้วก็ stun ได้ด้วยนะครับแถมเพิ่ม damage ให้ตัวเองได้อีกนะครับแล้วก็ สามารถลดฝั่งตรงข้ามเนี่ยแม่ง damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ด้วยนะครับถ้ามันไม่มี buff ป้องกันนะเนาะก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ผมว่ามันก็โคตรเก่งนะครับถามว่าตัวนี้เก่งในด้านไหนก็น่าจะเป็นด้าน พี วี พี แหละครับแต่ว่าตัว stun แบบนี้ผมว่ามันน่าจะแพ้ประเภทราชาใต้ดิน ยู อาร์ นะผมนะเพราะว่า มันเป็นตัวของอ่าล้าง stun อะเนาะก็อาจจะ โดนไอ้ส้นตีนนี่เคลียร์นะผมนะไหนวะผมขอดู skill ก่อนนี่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 เนี่ยผมเห็นไหม มันจะได้รับอ่าหกสิบอะไรนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ชำนาญหลบหลีกนะผมเมื่อตัวละครใดเคลื่อนที่แล้วผมจะได้ ล้าง buff สถานะ stun นะผมกำลัง stun นะครับแล้วก็ อ่าใบนะผมนะของเพื่อนร่วมทีมหนึ่งตัวนะผมนะก็คือล้างได้เรื่อยๆนั่นแหละ ผมว่ามันก็จะแพ้ไอ้ตัวนี้ผมถ้าในเซิร์ฟมันมีคนเอาอะเนาะแต่ในเรื่องของฮีโร่นะผมว่าฝั่งฮีโร่เนี่ยยังไงก็ยังไม่มีตัว stun นะครับเนี่ยถ้าคุณสังเกตดูดีๆฝั่งฮีโร่ไม่มีตัวล้าง stun นะครับ ก็ถ้าเล่นในโหมดของฝั่งฮีโร่อย่างเดียวเนี่ยยังไงผมว่ามันก็เกรียนนะผมนะก็ ตัวของ Metal Knight ก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่หลายคนเนี่ยอยากได้ก็ได้นะผมนะก็ เอาไว้ประมาณเท่านี้กันละกันนะผมนะโอ้วันนี้แม่งแนะนำกันเยอะเลยนะผมนะโอเค กี่นาทีแล้วเนี่ยโอ้โหแม่งยี่สิบนาทีครับนี่อาจจะเป็นคลิปแรกเลยที่ผม ทำนานเนาะก็ถือซะว่าแนะนำกันไปนะผมนะผมอาจจะพูด จะติดกระขัดหรือว่าอ่านไม่รู้เรื่องนะผมต้องขออภัยครับผมเพิ่งตื่นเนาะ แต่ว่าถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยละกันนะผมนะ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างบนหน้าจอให้เป็นรูปสีดำด้วยนะครับ คุณจะไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวเวลาผมลงคลิปอย่างแน่นอนนะครับผมนะ ก็ จบไว้แบบประมาณนี้กันละกันนะผมนะ ก็ถามว่าผมแนะนำอะไรระหว่างสามตัวนี้ก็ถ้าใครไม่มีตัว speed นะครับ แล้วก็ชอบตัวของ อ่าอะไรนะโซนิกนะผมนะเอ้ยโซนิกที่อะไรนะกูจับสับสนกับอีกส้นตีนนี่อีกแหละอ่าแฟลชประกายแสงนะผมนะ แบบว่าเน้นเท่เน้นยืนหล่อแบบแอคเคียสเลยก็เอาไปเลยครับผมนะ แต่ถ้าใครชอบแบบว่า ฟาร์มของเน้นกิจกรรม พี พี ก็ได้นิดหน่อยนะผม แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นเน้นทางของ พี วี อี ก็คือเคลียร์ด่านง่ายทำอะไรก็ง่ายไปหมดนะผมเวลาเราเคลียร์ด่านนะครับ หรือว่าจะเป็นเคลียร์ quest หรือว่าจะเป็นกิจกรรมของผมก็แนะนำเป็นราชาใต้ดิน เอส เอส อาร์ บวกนะผมนะ แต่ถ้าใครที่เล่นสายฮีโร่อย่างเดียวนะผมนะศึกดวลฮีโร่อย่างเดียวอะไรอย่างนี้ อยากได้ความเกรียน อยากได้การที่ฝั่งตรงข้ามได้ ulti ไม่ได้ อยากได้ตัว damage ที่มันลดได้ อยากได้ตัวที่มันสามารถที่จะสร้าง damage ได้แรงเหมือนกัน ก็แนะนำเป็นเมทัลไนท์ละกันนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้กันละกันนะผมนะ ใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็กดไลค์เยอะๆนะผมนะ ผมจะได้แบบว่ารีบลงคลิปนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ทำอะไรเนาะ ก็ขอโทษจริงๆนะผม ลงคลิปช้านะผมนะ ก็เดี๋ยวผมจะหาเกมใหม่ๆมาเล่นทดแทนละกันนะผมนะ ผมก็พยายามหาหลายรอบทุกคน แต่ไม่เกมมันน่าเบื่อ มันไม่ มันไม่มีอะไรมันจำเจนะผมนะ ก็เดี๋ยวผมจะพยายามกันละกันนะครับผมนะ แต่ผมไม่สัญญานะ <laughs> โอเค งั้นเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปละ แล้วเจอกันเด้อ เอาปิดคลิปดิรอเฮียเลยเหรอ